ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບນ້ອຍອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ມື້ນີ້ນ້ອຍຈະພາທຸກຄົນມາກິນຊີ້ນດາດ ອາດຈະເຮັດຊີ້ນດາດເຮັດຊີ້ນ
เนี่ยโอ้ความงามโอ้ความงามพัชรีโอ้ความงามเป็นนางตู้ก่อนนะ
ຊີ້ນຈຸ່ມ ເນາະ ດຽວນີ້ ເຮົາກໍ ຊອຍຊອຍຊີ້ນໝູແລ້ວກໍປາໝຶກ
เออหนวดเต้อยู่พี่
ແລ້ວ ແລ້ວເນາະນະ ນະ
โอ้ยมึงจะแต่นี่เลยสิ
ຖືວ່າ ເຮົາຊອຍສຳເລັດແລ້ວເນາະ ຍັງແຕ່ຖ້າແຕ່ຈະກິນເນາະ
โก้นี่
ເອົາກິນ ກິນຢູ່ໃນເຮືອນເນາະ
งามนี่แม่ซื้อนี่น้อยนี่อันนี้นะฮักก็นี่เจ็บกระนุ่ง
ชอบแบบไหนก็ทำสามอแบบนั้น
ນະ ນະ
ป้าบ่
ດຽວນີ້ເຮົາກໍ
เอาบ่อันนั้นเทียบ
ເອົາປານີ້ໝົດເບີຍົວແລ້ວກໍໄປມາຂ້າງໃນນີ້ເຮົາກຽມເຄື່ອງເນາະ
มา
เดี๋ยวเมื่อยปลักกัน
เป็นไงสุ
ໝົດລະ
ใช่
ຊີ້ນດາດ
อมเสียแล้วนะ
ກິນຊີ້ນດາດເນາະ ມາກິນຊີ້ນດາດນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງນະ
ไปจะได้อมตรงเสียเลย
ປາໝຶກ ປາໝຶກແລ້ວກໍໝູ
โอ้
ຊີ້ນໝູເນາະ ຊີ້ນໝູກັບປາໝຶກ ມື້ນີ້ມາເຮັດຊີ້ນດາດກິນສາມັກຄີ ເຮັດຊີ້ນດາດກິນສາມັກຄີກັນເນາະມື້ນີ້ ອໍຍັງໄຟເລີຍ ຍັງໄຟເລີຍ
โอ้ย
ໂອ້ມີມີເບຍເດ້ ອືມ
เอาบ่เตรียมถ้วยเตรียมบ่วงบ่
ເປີດເພງ
ปีนมาปีนมันไม่เอา
คนโมคนแม่น้อย
ນຳ ລອງເອີ້ນມັນມີຊວນເອີ້ນຕຳຮີດຕຳຄອງບໍ່
เอินแล้ว
ค่อยเอิ้นเลย
เอิ้นลา เอิ้นตะอันไหน
เอิ้นแล้วก็เอิ้นตะเอิ้นเอิ้นแม็กก็เอิ้น
ผักแล้วมันก็กินเนี่ยค่ะ
ยิบสมองแต่ครับ
เออมือจะเรียก
พรมันดู
ไม่พอนนะสิ
เป็นบอเตอร์เป็น
จะนอนเนี่ยบ่เปื่อยน่ะ
เออมันยังบ่ฮก
บ่ทันได้แซ่เทื่อไปเต้น มอมอ ไปจ้า
แล้ว
อะตู่หอมมึงวันโอ้
อัดบ่
เออเออไม่เสียวฮะ
อัดปัจจุบันเฮาโอ
เอิ้น บ่เอิ้นเข้าแล้วเป็นอัดแล้ว
มันก็เขาไป
ปะมันนั่นเลย มันก็จะว่าคือ
ย่างวันครบเด้อ
มันก็ว่า
เห็นอ่ะ
คันครบกันไปยุ่มเออดีอัด
เห็นใครน่ะ
กินอัดตู้มัน
โทษในโอ
เดี๋ยวโชว์
ติดกินข้าวน่ะ นี่ข้าวของล่าง เอาบ่
กินชิ้นดัดกินจุ่มน้ำกันเนาะ
กับเขา
มาเด้อมาเด้อ มา แซ่บแซ่บ
ส้มตำอม
โคคุที่บ่ได้โอ้ของข่อย
โอ้ นี่นะเราจะดีเขาเราคน
แม่นมันมันอมมาแบบ จะน้อยที่กับเขาน่ะเอาเข้าข่อยโอ้
เขาอ่านแหละหมูตัวนึงอ่ะ
ทำงานอย่าพวกแกมีมู
บ่มีเราเดี๋ยวนี้ อย่าโทรหาเขาได้กินเวลากิน
ไปซื้อ
กินกินชิ้นดัด
เดี๋ยวตัวน้อยก็แต่ง
ชิ้นดัดกินจุ่ม
น้องหน่อยเอ็นกวาง
แซ่บแซ่บ
จนอ้อยลั่นไปเฮ็ดหมูปิ้นเป็นโต
อืม
เขาไปเขาเจ้าก็จะติดคนน่ะ
แอง แองยอมพักสมมติแอง
น่ะ
มันบ่ติดแค่นั้นด่ะ
แม่โล
กินเบียร์เย็นๆเนาะ
ไปเขาเจ้าก็จะติดคนน่ะ
กินเบียร์เย็นๆโอ้
ติดแล้ว
ใส่จอกอันนี้เอาจอกน้ำร้อน
เจ้าอยู่พี่เมื่อมีเงินเฮาอยู่บ้านเปิ้ละ
แห่งที่มีกว่าฮูอยู่ที่จังเมืองบอกฮูอยู่ที่หันบริษัทสิบบาทหันเดือนใดเว้น
เมื่อเจ้าเป็นเพิ่มหูเด้ว่านั่นมันยุ่งเฮา
คือจะมาแตกห้างได้ไล่เงินขึ้นได้
เอาแว่นเขาแย่งแล้วก็บ่ฮู้จักเฮา
แกมอชินดัดไปเนอะข่อยจิเมื่อแกมอชินดัดไปเฮียนข่อยนะ ปฏิโท
ของเจ้าเด้อ
แต่ไปเมื่อนี่ครับ
ของยังว่าแล้ว
พยายามมันเลิศก็จะเอาหมออันกับนั้นไป
อืม อืม
มันจะมีเลย
เอาหมอนี่ไปหาเลย
พอน้ำตาลนะ
<laughs> มีบ่มีก็ซอกคุณขั้วตอนจะมาเซอร์
เอ้ยรุ่นๆแต่รออ่ะฮะ
พรดักโอ้ดี
เจ็บอดโอ้มันจะมอโทรศัพท์ มันยินมันยินเสียงแห้ง โอ้โอ้โอ้
เก็บกันให้อดไปได้ไหม
คิดกินเนี่ยนี่ถ้ากินตอนตอนพอละ
โอ้
โอ้รึบจูลเมื่อไรรึบ เออบังจอโทรศัพท์
จะเบียร์แกเบียร์มา
มาทดลองหม้อใหม่ด้วยเนาะ
ไม่ค่อยเอาไป
เบียร์
หม้อ หม้อสินดาด ดีซื้อเลยแซ่บหม้อนี่
อะไรอย่าง ไป
นี่นวดปลาหมึกเนาะนวดปลาหมึก
เอามาให้ค่อยดูน้ำแข็งอันก็เป็นผู้เย็นเบียร์
เนี่ยมาเพื่อน
อืม
มือกอง
มันเอาว่าตอนนี้
ป้าเพลงมันเปิ้นเปิ้น
อืม
ก็ยังไลฟ์สดอยู่คอยไปเจอจะได้เงินค่า
นี่ก็
YouTube แล้วกันกัน
ก็จะให้ไม่ใช้สุกของเพลงได้มัน
อ่ะมันเบิดมันอยู่ที่ห้า
มันจะมา
มันจะสู้ขันเติมลง YouTube
เติมมัน
เพื่อ
แต่มันจะสุกเติมไม่ซื้อเอาเบียร์ต้องใช้สุกเติมซื้อสองแก้ว
ได้ได้วิวไล่เติม
สิบข้างล่างแล้ว
ทีนี้มันถ้ามันเติมก็ซื้อสองแก้ว เออแมงวันมา
ได้
เอาพอมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้จะได้ลาทุกคนไปก่อน กินหมูกระทะก่อนกินชิ้นดาก่อนเดี๋ยวเขากินหมดบ่ทันเขา
เขามีลำจิ้มมวยอะไร
อ่ะ YouTube นี่เนาะไปทั้งเพื่อทั้งมัน ทีบบ่ได้
มันคือผลิตเอง
โอ้มาโรยหน่อย
อยากสมมุติมาหาบริษัทนะ
ดับกัน
ลุด
เดือดต้น
เดี๋ยวเปิดพัดลม
ยังหมดจะยินเบียร์แน่
เย็นเออบ่
บ่มากครับ
จะเสริมกินซีนมัน
บ่โอเคอ่ะ กินเขา แก้เขาอ่ะน่าตูจนร้อนจะเอาเปื่อยเหรอ
อืม
ผักอัน
แซ่บ
อร่อยมาก
ค่ะโอ้โห
ซีดตื่นเราแซ่บตื่น
ข้าตื่น มันก็บ่ได้ก็เอาอมเอามือเอาอมปุ่น
อมยอเตเนี่ยตา
มันจะอมยัก
โอ้ดีปิด
ในรถรถกุ้งพันเชียงไปโต้แต่งน้ำมา
เออหมอนี่หมดแล้วสะ
เคยไปหาแม่เพชรตลอดแล้วมันมีหมอสิดา
โอ้หมดเฮ้ยเมื่อกี้มันหมดพอเปิดหมดละ
สั่งมาของก้อยหั่น แคมมอนั่น
ไหน น้อยโพดอันนั้น น้อยโพดเหรอ ค่ะน้อยน้อย
ก็บอกออกมาลองเบิ้ง
ปุ่นมันเอาอันนั่นเต่งอยู่นู่นพุ่นพุ่นพงทะเลอันนั้นแตกมันหู
ไก่ขีบน้ำมันอมเพื่อนเดี๋ยวเมื่อ
บ่เห็นข่อยข่อยเมียนตีข่อยเร็วออกความยากพวกข่อยหัวข่อย
อืม เป็นแล้วมาชูเดี๋ยวค่อยจะเป็นทหาร
จนจักสติมเนาะเงิน
กินหมูปลาหมึกมัดหรือบ่
ยังในตู้เย็น
โอ้ปลาหมึกตื่มแซ่บๆเหมือนกันเนาะ
หางสลัด
ยังเนาะ
อ่ะเจนนี่นะ
ไว้ไว้